ก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยผมอยู่พวกเรา Team Frigid นะครับผมสำหรับครั้งนี้ฮะเรามาอยู่ใน show match นะครับผมระหว่างทางฝั่งขวาด้วยผมอควาฟอสสายวาริออสนั่นเอง แล้วทางฝั่งซ้ายล่ะครับเป็นอะไรครับโค้ชเซต้า
เป็น deck เบอร์มิวด้าไทแองเกิลครับ สายสวีทซิสเตอร์เมียครับ
ครับผมและผู้ให้คำบรรยายครับผมผมฟิจิตฟูริดีครับผม
แล้วผมฟิจิตโคเซต้าครับ
นอกจากนี้ฮะเรามีแขกรับเชิญมานั่งร่วมฟังภาคกันแบบสดๆนะผมก็คือคุณแบล็คฮูดสมาชิกระดับโกซิต วี วี ไอ พี นั่นเองนะครับผมขอเสียงคุณแบล็คฮูดหน่อยฮะ
อ่าสวัสดีครับทุกคนครับ
ครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะฮะว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้ชนะกัน จังหวะนี้ก็เลือกไปก่อนหลังนะครับผมทั้งฝั่งของ Aqua Force จะเล่นฝ่ายบุกก่อนนั่นเองฮะ และเริ่มเกมครับจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ ทางฝั่ง Aqua Force ride มาเป็นคอเวตฮะจั่วการ์ดหนึ่งใบจากตัวเริ่มแล้วผ่านเธอเลยฮะ
เขา turn ทางฝั่งเบอร์มิวด้านะครับ G Assist ครับ ไม่มีเกรดหนึ่ง แล้วเปิดห้าได้เกรดหนึ่งมาสองตัวนะครับ เลือกเอาเป็นเอลลี่ขึ้นมือนะครับ เอาออกเป็นคาโรนะครับ แล้วก็คิดคอทิเกอร์ แล้ว ride เป็นเอลลี่ครับ skill ตัวเริ่มครับจนหนึ่งได้ควิกชิว มันจะหาควิกชิวไม่เจอนะครับหยิบมาจะได้กิบ อ่าหยิบคิวนะครับควิกชิวเก่าด้วยนะครับ ก็แทนแทนได้นะครับ ตอนนี้ ไม่มีอะไร อ่า แล้วลงมาเป็นเปิดห้าหาเกสามครับเชสนา และเปิดไม่เจอครับ skill เซสนาครับ บวกห้าพัน อ่า บิตตีครับนี่ skill นะครับ เหรียญจะไม่กันนะครับ แล้วเช็คมาไม่เจอ trigger skill เอลลี่นะครับ ตีฮิต หาตัวเองครับ จากกองขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วมันจะผ่าน turn แค่นี้แหละครับ
เข้า turn ทางฝั่ง Aqua Force ครับผม แล้ว ride มาครับผมเป็นการิออสฮะ แล้วจังหวะนี้ call มาเป็นการิอัสกับคอรัลแอสซาครับผม เอาการิอัสหวดโจมตีก่อนเลยฮะ take damage ไป no trigger ครับผม Vanguard หวดโจมตีฮะ counter blast หนึ่งฮะ งัดเอาอ่าขึ้นสีครามหนึ่งใบลุกขึ้นมาฮะ และ drive check มา draw trigger ฮะโยนพลังให้คอรัลแอสซาครับผม แล้วจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ แล้ว damage check มา no trigger ครับผม ซัดอย่างต่อเนื่องฮะการิอาสฮะขอห้าพันครับผม แล้วยัง no trigger ฮะ ตามด้วยคอรัลแอสซาครับผมหนึ่งหมื่นเก้าพันฮะ แล้วได้มาเป็น quick shield เลยครับผม แล้วจังหวะนี้ฮะ คิดก่อนครับผม ว่าจะมุดเข้าไหมแล้วไม่มุดนะฮะ ผ่านเธอเลยครับ
และกลับเข้า turn ทางฝั่งเมอร์มิด้านะครับ turn ที่แล้วปล่อย dam ไหลเยอะไปหน่อยครับ ตอนนี้สาม dam แล้ว แล้ว ride มาเป็นเพทรานะครับ เมื่อลงช่อง van ครับ soul blast สองหามีอานะครับ ขึ้นมือหนึ่งใบ แล้วกลับด้านด้วยนะครับ เป็นมีอาด้วย มากินการเลยเปล่าครับเนี่ย ไม่ดีเลยนะครับ อย่าเลียนแบบนะทุกคน ตัดกองครับตัดกอง อันนี้มันจะดูนะครับว่ามีอะไรลงเพิ่มอีกหรือเปล่า แล้วลงมาเป็นอควานะครับ ยกเพื่อนหนึ่งใบขึ้นมือครับ จนหนึ่ง แล้วก็ต้องทิ้งมือใบหนึ่ง แล้วลงอควาอีกตัวนะครับ skill ใช้ไม่ได้นะครับ มันใช้ได้ชื่อละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับตัวนี้ แล้วลงเชสนาอีกรอบครับ เปิดห้าให้เกสาม ไม่เจออีกแล้วนะครับ จับกล่องไป skill ของอควากับเชสนาเหมือนกันหนึ่งอย่างนะครับ ก็คือถ้ามีตัวในแถวเดียวกันเนี่ยจะได้บวกห้าพันด้วย แล้วลงเอลี่ไปทางฝั่งซ้ายนะครับ เพื่อให้แถวเต็ม มือเหลือแค่สี่ใบนะครับตอนนี้ van หวดเลย เหมือนจะลังเลนะครับ ไม่อยากตี van หวดข้างไปครับหมื่นหนึ่งแล้วได้การมาหมื่นห้าครับ เช็คมาไม่มี trigger ครับ แล้วเอาขวาด้านซ้ายตี van นะครับ เพราะว่าเอลี่ต้อง hit van นะครับถึงจะมี skill เราเลือกจะ take ไปแล้วครับ เป็น critical trigger ด้วยครับ หาพลังนะครับ เลนขวาตีเท่าไหร่นะครับ ตีออกสองหมื่นแปดนะครับ ถ้าให้พลังเลนไหนก็เลนนั้นก็จะขอแค่หมื่นเดียว แล้วให้ van เลยครับ skill เอลี่ครับ หาตัวเองจากกองขึ้นมือ และนอกจากนั้นนะครับ ถ้าเอลี่เป็น rear guard เนี่ยต้อง retire ตัวเองด้วย เอาขวาตี van นะครับ ผมหมื่นเดียว แล้วไม่ก่ายแล้วนะครับ ผ่านเถอะแล้วครับ
เขา turn ทางฝั่งอควาฟอร์สครับ ปล่อย dam ไหลๆเหมือนกันฮะ แล้ว ride มาครับผมเป็น Last Card เรวอนฮะ Imaginary Gift Accel ทู ครับผมจั่วการ์ดหนึ่งใบฮะ จั่วฮิวขึ้นมาเน้นๆฮะ แล้ว call กาเรอัสมาอีกหนึ่งใบครับผม แล้ว call มาเป็น draw trigger ที่หลัง van ฮะ แล้วเรวอนสั่ง rest ลบห้าพันไปครับผม แล้ว call draw มาอีกหนึ่งใบฮะ แล้ว boost ตีเลยครับผมหนึ่งหมื่นสี่พันฮะ ขอหมื่นเดียวครับผม ได้การ์ดมาฮะ ตามมาด้วยกาเลอัสอีกฮะ แต่ว่าเห็น rear rest สี่ใบครับผม ได้บวกห้าพันฮะ วันนี้ก็ยังการ์ดอยู่ครับผม ได้ shield บวกแล้วก็ได้เก็บ หน้าเหมือนกับใต้กองฮะ จังหวะนี้ ขอเราแอสซอลต่อเลยครับผม แล้วได้บวกหมื่นห้าฮะ จากการที่มี unit ใบอื่นสี่ใบฮะ rest อยู่ หวดออกแรงๆฮะ สองหมื่นสี่พันครับผม ขอสองหมื่นฮะ ได้มาเป็น heal trigger ฮะ แล้ว vanguard โจมตีครับผม พอเห็น rear guard rest อยู่ ห้า ใบหรือมากกว่านะครับผม บวกหมื่นห้าบวกได้ฮะ แล้วเอฟเฟกต์กาเลออสครับผม เมื่อ vanguard เกรดสามโจมตีนะครับผม ถ้าค่าพลังเนี่ย แตกต่างจากอ่า base ตั้งต้นฮะ counter blast ลุกนะครับ แล้วลุกมา สองตัวด้วยฮะ จังหวะนี้แล้วเลือก take เลยฮะ drive แรกครับผมเป็น draw trigger ฮะ โยนพลังครับผม ให้กาเลอัสตัวขวาฮะ และ no trigger ฮะ drive สามก็ no trigger ครับผม ออกมาหนึ่ง trigger ถ้วนฮะ แล้วทางฝั่งเมอร์มิด้าฮะตกมาเป็น heal trigger ฮะ แล้วได้ heal ด้วยครับผม แล้วบวกพลังมากลายเป็น หนึ่งหมื่นห้าพันฮะ แล้วกาเลอัสที่อยู่ accel หัวต่อครับ ในบวกอีก ห้าพันฮะ เป็น หนึ่งหมื่นเก้าพันฮะ take ไป no trigger ครับผม แล้วกาเลอัสหวดอีกรอบฮะ และยัง take ไปอีกฮะ อยู่ที่ ห้า dam ฮะ แล้ว Coral Assault ครับผม เห็น สี่ wave หรือมากกว่าฮะ เข้า soul จั่วฮะ แล้วผ่าน turn เลยครับผม
ครับเข้า turn ทางฝั่งเมอร์วิด้านะครับ เข้าห้า dam นะครับ โซนอันตรายนะครับ ถือว่าเข้าห้า dam ค่อนข้างเร็วนะครับสำหรับ deck เมีย แล้วอะไรมาเป็นมีอานะครับ เล่นเป็นฟอร์สวันนะครับ ให้ van skill เมียครับ เมื่อเริ่มต้น main phase จะได้ของขวัญเมียหนึ่งใบครับ เอาขึ้นมือนะครับ อ่าแล้วก็กด skill ต่อเลยครับ counter blast soul blast นะครับ ดูกองสองใบครับ แล้วก็เลือก call ไม่เกินหนึ่งใบครับ ที่เหลือวางไว้ที่เดิม เป็น normal คู่นะครับ แล้วเหมือนจะเลือกเป็นรีเซลอตเต้ครับ แล้ว call มาเป็นรีเซลอตเต้นะครับ skill รีเซลอตเต้นะครับ เปิดหัวกอง call ลงมาต่อ ขอทับไปเลยนะครับ มือเหลือแค่สี่ใบแล้วนะครับ แล้วก็ยืนห้า dam ตอนนี้ถ้าไม่ได้ฮิวเนี่ยค่อนข้างอันตรายเลย เหมือนจะถามมือนะครับ หยิบขึ้นมาดูหยิบวางนะครับตอนนี้ ทำยังไงดี มันจะกังวลนะแล้วเริ่ม battle phase ครับ skill ของมีอาโชว์ของขวัญมีอาที่มีนะครับ ทั้งหมด แล้วก็ rear guard ทุกใบจะได้บวกห้าพันตามจำนวนที่โชว์ครับ แล้วก็ skill ของ rear guard นะครับใบอื่นก็ปั๊มพลังไปนะครับ skill ของตัวเองเอาขวาตีก่อนนะครับหมื่นห้าได้มาหมื่นห้าครับ หามือซ้ำอีกรอบนะครับ อาจจะไม่อยากตี van นะครับตรงนี้ แล้วเลือกเอา rear guard ตีก่อนนะครับ เอาเลนอควาตีก่อนนี้สามหมื่นแปดครับ แล้วได้ damage หนึ่งครับ ตกเป็นขี้ พลัง van เลยนะครับ ตรงนี้น่าจะปล่อยยากนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเช็คออกมาเป็นคีจะแพ้เลย แล้ว van หวดเลยครับสี่หมื่นหนึ่ง แต่ว่าเทคเราเช็คได้ perfect guard นะครับ น่าจะการ์ดได้อยู่ แต่เลยจะให้เป็นการ์ดสดนะครับ เป็นสองได้เข้านะครับ และเช็คไม่มี trigger ครับ อีกใบก็ไม่มี trigger นะครับ อย่างนี้รอดยากนะครับ แล้วจบ turn ครับ
เข้า turn ทางฝั่งอควาฟอสครับผม มาครับ ช็อตนี้ฮะ แล้ว ride มาแล้วฮะ van ตัวใหม่ครับผม จอมพลเรือคลื่นสีครามวาเรออสครับผม แล้ว call มารัวๆฮะลาสการ์เลวอนฮะ ตามมาด้วยตัวของแอเทนดอนเซียนะครับผม ที่สามารถตีจากแถวหลังได้ฮะ call มาสองตัวเลยครับผม แบบนี้นี่ ทำ wave ได้ถล่มทลายอยู่ฮะ และ call เกรดหนึ่งมาอีกหนึ่งใบฮะ call เวทนะครับผม อีกหนึ่งของเสริมฮะ แล้วกด skill ของตัววาเรออสนะฮะ counter blast หนึ่ง soul blast หนึ่งครับผม ลบ power ห้าพัน แล้วแล้วจะไม่ถูกเพิ่มหรือลดนะครับผม ด้วยความสามารถของอย่างอื่นนะครับผม นอกจากความสามารถนี้และ guardian ท่านเองฮะ คราวนี้ Battle Siren ดอนเซียโจมตีจากแถวหลังก่อนนะครับผม แปดพัน ฮะ ขอ ห้าพัน เท่านั้นฮะ ได้มาเป็น intercept ครับ ขออภัยฮะ มาอีกหนึ่ง wave ฮะ ได้ intercept เหมือนกันฮะ แล้วเลวอนฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับผม มีวางเคาน์เตอร์เพิ่มให้ คอเวสนะฮะ เนื่องจาก van เป็นคลื่นสีครามฮะ แล้วได้การ์ดมาอีก ห้าพัน ครับผม จังหวะนี้เหมือน ตั้งใจที่จะเปลี่ยนเลนฮะ เลือกย้ายเลนด้วยความสามารถของวาเลออสเลยครับผม เอามารอรับ front trigger ฮะ แล้ววาเลออสหวดโจมตีเลยฮะ หนึ่งหมื่นสองพัน ครับผม ได้มาเป็น Perfect Guard ฮะ ได้เช็คมา heal trigger ครับผม นี่เลือกโยนพลังฮะ หนึ่งหมื่นให้กาเลอัสฮะ draw trigger ฮะ โยนให้เลนซ้ายเลยครับผม แล้วกาเลอัสหวดโจมตีฮะ เห็น มี unit นอนอยู่สี่ใบหรือมากกว่าบวกไปอีก ห้าพัน นะ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ครับผม จังหวะนี้ มองหน้า heal trigger ฮะ มองไม่หยุดฮะ เหมือนว่า จะต้องพึ่ง heal ฮะ ถึงแม้พลังจะไม่เพิ่มแต่ว่าจังหวะนี้น่าจะ การ์ดไม่ไหวฮะ แล้ว take มาไม่ใช่ heal trigger ฮะ จบเกมกันไปครับผม ผู้ชนะเป็นฝ่ายของ อควาฟอสสายวาเลออสนั่นเองฮะ ก็จบกันไปแล้วครับผมระหว่าง show match นะครับผมของทั้งฝั่ง อควาฟอสและทางฝั่งเบอร์มิวด้าไทแองเกิลฮะ เรามาฟังความคิดเห็นของสมาชิกระดับโกซิต วี วี ไอ พี มั่งนะครับผมคุณแบล็คคูดฮะรู้สึกยังไงบ้างครับผมหลังจากที่ได้ดู show match คู่นี้กันไปแล้วผม
ก็ถือว่าทางฝั่ง Alpha Force ก็น่าสนใจมากนะครับทำการเติม wave ได้ค่อนข้างหลาย wave นะครับ ส่วนทางฝั่งเบอร์มิวด้าก็แอบน่าเสียดายครับ เพราะยังไม่ได้เห็นประสิทธิภาพเต็มที่ของ deck นะครับ
ครับผมก็ทางฝั่ง Aqua Force เนี่ยที่เติมในส่วนของวาเลออสมาเนี่ยถึงแม้ว่าจะไม่มีในส่วนของ Excel อยู่ในตัวของเกรดสามอย่างวาเลออสเนี่ยแต่ว่าก็ยังมีของเก่าๆที่สามารถที่จะ ride ก่อนนะครับผมเป็น ride แรกได้อย่าง Last Card r e w a r เนี่ยก็ถือว่าเป็นใบที่เป็นตัวเลือกที่ดีนะครับผมสำหรับ ride แรกนะฮะเพราะว่านอกจากที่จะเล่นได้ตั้งแต่ตอนที่เขายังเป็นเกรดสองอยู่ นะครับผมก็ยังสามารถ combo กับใบอื่นๆภายใน deck ได้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของกาไลอัสหรือว่าฟอยวอร์ดนะครับผมแล้วทางฝั่งของโค้ชเซต้านะฮะมีความคิดเห็นยังไงบ้างฮะสำหรับเมอร์มิด้าไทแองเกิลฮะ
ก็สำหรับในส่วนของ deck Bermuda Triangle สายของน้องมีอานะครับ ก็ในคลิปนี้อาจจะยังไม่ค่อยได้เห็น skill อะไรของน้องมากนะครับ เพราะว่า skill ของน้องจะทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเนี่ยต้องรอสอง turn นะครับ โดย skill ของน้องมีอาเนี่ยที่โชว์ของขวัญแล้วได้บวกพลังเนี่ยยังมีความสามารถเพิ่มเติมอีกว่าถ้าหากโชว์ได้สองใบหรือมากกว่าเนี่ยจะสามารถ counter blast หนึ่งเพื่อฟื้นฟูหนึ่ง damage ได้นะครับ แต่เนื่องจากว่าในคลิปนี้ยังไม่ถึง turn นั้นนะครับ ก็เลยพ่ายแพ้ไปก่อนนะครับ ยังไม่ทันจะกด skill heal เลย แล้วนอกจากนี้นะครับก็ยังมีในส่วนของเขตสองนะครับเพตรานะครับที่ เป็นตัวตีหลักของ deck นะครับ ที่มีความสามารถในการห้าม sentinel จากมือนะครับ ที่เงื่อนไขค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือขอแค่มี การ์ดลง drop zone จาก damage zone ใน turn นั้นก็พอนะครับ ซึ่งก็ไป combo กับตัวของมีอานะครับ ที่ทำการ heal ได้ด้วย skill ตัวเอง และนอกจากนี้ skill ของตัวอื่นๆใน deck เนี่ยก็ยังมีความสามารถในการเสริมทั้งเรื่องของการ์ดในมือนะครับ แล้วก็พลัง เช่นตัวของ เอลลี่นะครับ ที่เป็นตัวสามัญของ deck เบอร์มิวด้าไทเกิลนะครับ ที่สามารถ หาตัวเองจากกองขึ้นมือได้นะครับ แล้วก็มี skill ที่เวลาเอาไปการ์ดเนี่ยจะได้ shield เพิ่มด้วย ก็สำหรับ deck มีอานะครับ ก็ถ้าได้เวลาในการเล่นมากกว่านี้นะครับ ก็จะทำให้ทรงพลังมากขึ้นนะครับ เพราะว่ายิ่งเวลาผ่านไปหลาย turn เนี่ยจำนวน gift ก็จะยิ่งมากขึ้นนะครับ ก็สำหรับ deck เบอร์มิวด้าไทเกิลสายน้องมีอาก็จะประมาณนี้ครับ
ครับคุณแบ็คคุณมีอะไรอยากเพิ่มเติมไหมฮะ
ก็อย่างที่กล่าวครับว่าน่าเสียดายนะครับที่ยังไม่ได้เห็นเมอร์วิลด้าโชว์ศักยภาพครับก็เป็นไปได้ก็อยากจะเห็น rematch ที่มีเบอร์วิลด้า สายนี้กลับมาอีกรอบหนึ่งครับ
ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีจัดการให้อย่างแน่นอนนะผมได้เห็นประสิทธิภาพของ deck นี้แน่นอนฮะ แต่ว่าเดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมและเช่นเคยนะครับผมสำหรับท่านใดฮะที่อยากติดต่อสอบถามเนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาที่ Discord ของพวกเราได้นะครับผมเพราะว่านอกจากพวกเราแล้วยังมี player มากฝีมือท่านอื่นๆ อีกที่จะสามารถให้คำตอบแก่ทุกท่านได้นะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณท่อน้ำเลี้ยงของพวกเราครับผมสำหรับทุกท่านที่สมัคร Membership เข้ามานะครับผมเป็นท่อน้ำเลี้ยงให้กับพวกเรานะฮะเป็นกำลังใจที่ดีของพวกเราอย่างมากมายต้องขอกราบขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับผมสำหรับครั้งนี้พวกเราขอลาไปก่อนกราบสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
สำหรับใครที่อยากติดตามงานแข่ง Cardfight Vanguard format ภาษาไทย สามารถติดตามพวกเราได้ที่เพจ Team Frigid
โดยทางเราจะมี replay การแข่งขันประจำสัปดาห์ vlog งานใหญ่ประจำปี decklist และข้อมูลของ Cardfight Vanguard ภาษาไทย และขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีของพวกเรา TSK Game หากว่าท่านใดอยากลองทำเกมเป็นของตัวเอง
หรืออยากได้คำปรึกษาในการสร้างเกม
ก็สามารถติดต่อที่หน้าเพจ TSK Game ตามลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปได้เลยครับเพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน
เพราะคุณเองก็สามารถเป็นเจ้าของเกมได้ในราคาหลักพัน